สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมู
พี่มาเที่ยวไหนคะวันนี้
วันนี้เราพากันมาที่ ย่านดอนเมืองนะครับ
วิภาวดีเหรอคะ
ใช่ครับ ก็คือว่าที่ดินตรงนี้จะอยู่ติดถนนวิภาวดีรังสิตเลย
โอ้โหสวยเลย
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันหายากมากเลยนะพี่หมูที่เป็นที่ดินที่ยังคงเหลืออยู่ที่อยู่ติดถนนวิภาวดีรังสิต
ค่ะ เพราะว่าพี่มาถึงเนี่ยก็เห็นเลยว่ามันเป็นที่ดินที่แปลงไม่เล็กไม่ใหญ่ แล้วก็ สวยมาก
ครับ
อยู่ติดถนนติดโครงการของ
ใช่ครับ
Noble House ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไอ้ตรงนี้เนี่ยใกล้สถานที่สำคัญยังไงเนี่ย
โหมีทั้งเซียร์รังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็ที่สำคัญอยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองด้วย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สนามบินดอนเมืองเปิดเต็มที่แล้วหลังโควิดถูกไหมครับ มันจะมี traffic ค่อนข้างเยอะเลยในโซนนี้
อ่า อ่าอ่า
ซึ่งจริงๆแล้วดอนเมืองเนี่ยถือว่าเป็นโซนกรุงเทพเหนือที่กำลังบูมตอนนี้เลยนะครับ ที่สำคัญคือราคาพุ่งทะยานขึ้นค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ ใช่ค่ะใช่มัน
แต่ราคาที่ของเรา
ราคา
ยัง
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
เอื้อมถึงครับเอื้อมถึง
เอื้อมถึง
เดี๋ยวติดตามท้ายคลิปนะครับ ว่าราคาจะเท่าไหร่
อ่า
นะครับ
ถ้าไปถ้าจะมาที่ดินแปลงนี้นี่มายากมาง่ายยังไงอะคะ
มาไม่ยากเลยครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง
ค่ะ
อันดับแรกคือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมาจากทางรังสิตนะครับ ก็คือขับรถมาแล้วก็ผ่านเซียร์รังสิตใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอผ่านเซียร์รังสิตมาตรงมาจะมีป้ายลำลูกกากับดอนเมือง ให้ท่านผู้ชมเลือกป้ายดอนเมือง แล้วก็
อ่าฮะ
เลี้ยวเข้ามานะฮะ
อ่าฮะ
เราก็จะเลยอนุสรณ์สถานแห่งชาติมานิดเดียว
เมื่อกี้พี่ผ่านทางนั้น
ใช่หลังจากนั้นจะผ่านโครงการของ Noble ก็คือ New Connect ดอนเมือง
นิวคอนเน็ก
นะครับ
ค่ะ
ผ่านจาก Noble มานิดเดียวก็คือจะถึงที่
ที่นี้
นี้เลย
พี่มองว่าไอ้ตัวทำเลเนี่ย มันทำ ธุรกิจ บนทำเลเนี้ยได้หลากหลาย
ใช่ครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกก่อนว่าที่ตรงนี้
จริง
ขนาดอยู่ที่2ไร่
ๆ2 ไร่
2งาน
2 งาน
9 ตารางวาครับ
อีก9 ตารางวาด้วย
ใช่ครับ
2 ไร่2 งาน9 ตารางวา
โดยที่ หน้าแปลงด้านหน้าที่ดินเนี่ยที่อยู่ติดถนนเนี่ยกว้างอยู่ที่ 28 เมตร
ลึกเหรอครับ
ลึก 175 เมตรครับ
โอ้โหลึกเลย
แล้วก็ท้ายแปลงเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ 25 เมตรนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำได้หลากหลายรูปแบบเลยที่ดินตรงนี้จะพัฒนาเป็น
ใช่ครับ
โครงการ Mixed Use หรือว่าเป็น Community Mall
ใช่พี่ก็กำลังคิดถึง community คือมองไปปึ๊ดเราเห็นโครงการข้างหน้านั้นเนี่ยคอนโดมีหลายแท่งเหลือเกินแล้วก็จำนวนห้องก็ไม่ใช่น้อยๆเห็นว่าเป็นหลักพันห้อง
ใช่ พันกว่ายูนิตเลยนะครับ นอกจากคอนโดแล้วเขายังมีเป็นบ้านด้วยครับ
เป็นหลัง
เป็นหลังด้วยนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นที่ดินตรงนี้จะเซิร์ฟกับตัวคอนโดตรงนี้อยู่ใกล้มาก
เป็น เมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเลยเนาะ
เท่ากับว่าทาง คนที่อาศัยอยู่ที่คอนโดเนี่ยสามารถเดินมาที่ดินแปลงนี้ได้สบายเลย
หากทำ community mall อย่างที่ว่าอ๋อ
ใช่ครับร้านอาหารหรือเป็น service ต่างๆหรืออีกทางหนึ่งก็คือว่าทำเป็น
อ่า
อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยเล็กๆก็ยังได้นะครับ
โครงการ อ่าฮะ โครงการที่อยู่อาศัยเล็กๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมองไปแล้วเนี่ยการที่มีโครงการบ้านใน
ใช่ครับ
ระดับ ที่ดีขึ้นไปเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับทำเลนี้ มันเหมือนมาเซิร์ฟกับอะไรบางอย่างที่อยู่ในละแวกนี้ที่เป็นแหล่งสำคัญสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเนี่ย พี่ขับรถผ่านมาก็ผ่านมอรังสิต แล้วก็ค่อยมายูเทิร์นก็ใกล้กับตำแหน่งนี้ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเข้าใจเลยนะว่าไอ้ข้างๆเนี่ยเขาทำคอนโดเยอะแยะก็อาจจะมาเซิร์ฟพวกนักศึกษา
ใช่ครับ
ด้วยใช่ไหมแล้วก็คนทำงานที่ดอนเมืองด้วย
ครับ และด้วยตำแหน่งที่ดินเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีแดงด้วย
อ่า
นะครับหรือจะเป็นสายสีเขียวซึ่งสายสีเขียวเนี่ยจะเป็นสถานีแยกทปอ ส่วนสายสีแดงเนี่ยจะเป็นสถานีดอนเมือง
อ๋อ โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลจากสถานีสองสีเลยนะครับ
อ่า
ตัวที่ดินก็อยู่ติดกับซอยพหลโยธิน 79 ซึ่งเป็นซอยที่เชื่อมระหว่างดอนเมืองกับพหลโยธิน
ค่ะ อ่า
นะครับตรงนี้
ค่ะ ก็เท่ากับว่าเราเข้าออกได้รอบทิศทางเลยถูกไหม
ใช่ครับจะเดินทางโดยทางรถหรือทางรถไฟฟ้า
อ่าฮะ
หรือจะออกนอกเมืองเพราะว่าอยู่ใกล้ทางลงโทเวด้วยถูกไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่ตรงนี้เนี่ยนอกจากทำเป็นตัวที่พักอาศัยแล้วอาจจะเป็นโชว์รูมรถ
นะครับตรงนี้ ใช่ครับ
หรือเป็น อู่บริการรถอะไรประมาณนี้ก็ยังได้นะคะ
เพราะอะไรเพราะโซนนี้อีกฝั่งหนึ่งของซอยเป็นโชว์รูมของ Ford แล้วใกล้ๆกันก็จะมีโชว์รูมโตโยต้ามหานครสาขาดอนเมืองด้วยเพราะฉะนั้นย่านนี้จะเป็นย่านที่รวบรวมโชว์รูมรถยนต์ของหลากหลายยี่ห้อเลย
อืม อ่า อ๋อ
ยังมีบางแบรนด์ที่ยังเหลืออยู่ที่อาจจะสามารถมา
อ่า
ตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ
อ่า ใช่ ก็ตำแหน่งมันอยู่ใน prime area ก็ว่าได้นะคะ
ใช่ครับ
จะขึ้นลงโทเวก็ง่าย จะมาทางธรรมดาทางลาบก็ได้
ครับ
หรือจะมาทางรถไฟฟ้าก็ใกล้
ใช่ครับ
แล้วแถมยังมีแหล่งชุมชนที่เป็นชุมชนคุณภาพด้วยเนาะ
ครับผม
อยู่ใกล้
ครับ
นั้นเนี่ย เราจะเชิญชวนให้ผู้ที่สนใจผ่านมาเจอคลิปเรามาดูทำเลนี้เนี่ย ยังไงบ้างอะคะ นั้นเรา
ครับ
พามาดู
ก็คือติดต่อทางช่องคอนแทคด้านล่างได้เลยนะครับแต่อาจจะรบกวนนัดล่วงหน้าสักวันหนึ่งนะครับ
อ่าค่ะ
ตรงนี้
แล้วก็ราคาเป็นยังไงนะเราลืม
ราคาจะอยู่ที่เพียงตารางวาละ 150,000 บาทเท่านั้นนะครับ
150,000 โอ้โห
เพราะว่าเท่าที่ผม survey นะครับพี่หมู
ฮะ
ที่ดินย่านนี้ไม่ต่ำกว่า200,000เท่านั้นเลย
ติดถนนใหญ่
ใช่ครับ แล้วก็ยิ่งใกล้ลาดพร้าวเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยไต่ระดับขึ้น 300,000 400,000 500,000เลยนะฮะแต่ตรงเนี้ยที่ดินไม่เกิน200,000
ยิ่งแพงขึ้นไปอีก ใช่ค่ะใช่
บาทต่อตารางวานี่หายากมาก
ใช่ แล้วจริงๆเราเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของทำเลเองแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่าที่ดินตัวด้านหน้าของเขาเกือบครึ่งเนี่ยเขาถมแล้วก็ปูซีเมนต์
ใช่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ไหมเรียบร้อยนั้นต้นไม้รกรกรุงรังก็แทบจะไม่มี
ใช่ครับ
การดูแลทรัพย์อันนี้ถือว่าใช้ได้มากเลย
เอามาพัฒนาได้ง่ายมาก
ใช่ค่ะมาพัฒนาได้มากแล้วก็เห็นภาพปึ้งมันจินตนาการออกว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นอะไร
นะครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจนะครับ ก็ติดต่อเราทางช่องอสังหานานา
ค่ะ
ทั้ง YouTube Facebook นะครับ หรือว่า Line นะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อของเราทั้งสองคนได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้
ครับ
เราก็พาผู้ชมมาชมสถานที่เป็นเวลาที่จะต้องจากกันไปอีกแล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าจะติดตามใน EP ต่อไป ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ